บอกว่าอาจารย์เอาไว้ใช้ใบหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งฝากไปให้ลุงผายด้วย สวยงามครับผม จุดที่ลุงผายเคยใช้อาบ แล้วก็ใช้ชำระล้างภาชนะต่างๆ แล้วก็ซักผ้านะครับ ตอนนี้น้ำเต็มเลยครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมช่อง Me ซะป๊ะทุกท่านนะครับผม วันนี้แวะมาทักทายกัน อ่ามี เอฟ ซี นะครับผม อ่าอันนี้เป็นพี่ทหารท่านหนึ่งนะครับผม ส่งของขวัญมาให้ ก็เป็นหมวกแล้วก็เป็นกระเป๋านะครับ หมวกที่ท่านตัดเองนะครับผม ซึ่งท่านก็เคยส่งมาให้เราหลายใบแล้วเนาะ แต่รอบนี้แกก็ส่งมาอีกนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เป็นหมวก อันนี้ อันนี้มีที่คลุมด้วยครับ เวลาเข้าป่ามันจะได้ไม่ร้อนนะครับ คลุมหน้าด้วย สวยงามมาก ขอบคุณครับผม เดี๋ยวผมก็จะแบ่งให้ทีมงานนะครับ เอาไปใช้งานเวลาเข้าป่า ก็มีบางคนที่ยังไม่ได้เนาะ แล้วก็มีกระเป๋าสองใบนะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่ท่านเย็บเอง สวยงามมากเลยครับ แข็งแรงด้วยนะ แกฝากให้ลุงผายใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ผมไว้ใช้ใบหนึ่ง บอกว่าอาจารย์เอาไว้ใช้ใบหนึ่ง แล้วก็อีกใบหนึ่งฝากไปให้ลุงผายด้วย สวยงามครับผม สวยงามมาก สวยงามมาก แข็งแรงมากเลยนะครับ เป็นผ้าอย่างดีเลยครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งท่าน อ่า อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ท่านไม่ประสงค์จะออกนามเนาะ แกบอกว่าเมื่อก่อนแกก็เคยใช้ชีวิตอยู่กับพ่อนะครับ เหมือนแบบลุงผายแล้วทีเนี้ยลำบากมากครับตอนนั้นตอนที่แกยังเป็นเด็กแล้วก็ พอแกโตขึ้นมามีหน้าที่การงานทำงาน ก็เริ่มมีฐานะดีขึ้นสบายขึ้น แต่ว่าน่าเสียดายครับ พ่อแกก็เสียชีวิตซะก่อน แกก็เลยคิดถึงพ่อแกที่เคยใช้ชีวิตลำบากด้วยกันเนาะ แกก็เลยเห็นคลิปที่เราไปถ่ายลุงผายก็เลยคิดถึงพ่อนะครับ ก็มีจิตเมตตานะครับ ส่งอาหารแห้งต่างๆมาให้ลุงผาย เพราะว่าคิดถึงพ่อของตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปให้ลุงผายนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่ามีอะไรกันบ้างครับ โอ้โห เยอะแยะเลยคุณผู้ชม มีอาหารแห้งอาหารทะเลนะครับ ปลาแห้งปลาหมึกต่างๆนะครับผม มีหมู หมูฝอยนะครับ มาม่าครับ ปากกา ปากกานี่ผมคงจะเก็บไว้นะครับ เพราะว่าลุงผายคงไม่ได้ใช้อะไร แล้วก็มีน้ำพริกต่างๆครับ มีกุนเชียง มีกุนเชียงด้วยครับ อันนี้น่าจะเป็น อ๋อกุนเชียงหมูผสมไก่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปให้ลุงผายกันนะครับ แล้วก็คงจะบางส่วนคงจะ กระจายกระจายไปให้ท่านอื่นบ้างนะครับ เช่นลุงดำอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าเอาไปกองไว้ที่ลุงผายที่เดียวคงจะไม่ดีกับตัวแกเท่าไหร่นะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาสำหรับผู้ใจบุญที่ส่งของแห้งมานะและขอขอบพระคุณนะครับพี่ทหารนะครับที่ได้ส่งกระเป๋ากับหมวกมาให้ผมใช้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผมไปเดี๋ยวไปหาลุงผายกันครับ ครับมีหมวกแหมใบมาหนึ่งแล้วก็ทีมงานอีกหนึ่งท่านนะครับที่ยังไม่ได้หมวกนะครับเดี๋ยวเอามาให้ลุงดีกันครับ หมวกจ้าแฟนคลับฝากมาให้
นี่ แฟนเขามันนะ
<laughs> แฟนคลับ
แฟนเขาบอกว่า
ฮะ แฟนคลับลุงดีอ่ะ
สามดอ สามดอสามดอ
<laughs> ทีมงานสามดออ่ะ
ทีมงานสามดอ
ผู้แถวก็แค่ได้ได้สักคำ <laughs> ครับผมคุณผู้ชม ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่ลุงผายอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่ว่าแกไม่อยู่ครับ แกน่าจะเข้าไปในป่าเนาะ เราจะเอาอาหารแห้งต่างๆมาให้ลุงผายนะครับแล้วทีนี้ผมเข้ามาถึงแล้วก็ประมาณแปดโมงกว่าๆแกไม่อยู่แล้วครับแกน่าจะเข้าป่าเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะทำยังไงกันต่อนะครับ อาอาจจะ เอาของไว้ให้แกแล้วก็ออกไปเลยเพราะว่าผมมีภารกิจที่จะต้องเข้าไปสำรวจป่าต้นน้ำเพื่อ อ่าเราจะหาจุดที่จะทำฝายแมวต่อไปนะครับฝายชะลอน้ำเนาะ ก็อาจจะเอาของไว้ให้แกที่นี่แล้วก็ออกไปเลยหรือไม่ก็ อาจจะรอแกสักพักนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไงครับ ลุงผาย ไม่อยู่ครับผม มีแต่ขวดน้ำปลา เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเตาไฟก่อน อ๋อเตายังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยครับแสดงว่าแกก็เพิ่งออกไป นี่ไงครับคุณผู้ชม พอฝนตกลงมาแค่ไม่กี่วันนะครับน้ำที่ เคยหล่อเลี้ยงในลำธารนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ไหลตลอดเลยเป็นไงครับ สุดยอด นี่นะครับน้ำไหลตลอดเลยแล้วก็ จุดที่ลุงผายเคยใช้อาบแล้วก็ใช้ ชำระล้างภาชนะต่างๆแล้วก็ซักผ้านะครับตอนนี้น้ำเต็มเลยครับผม สบายมากครับโอ้โหเนี่ยครับพลังอำนาจของธรรมชาติครับผม ลงมาแค่ไม่กี่วันเลยครับสองสามวันที่ตกเยอะๆนะครับ โอ้น้ำเต็มเลยครับปลาอะไรก็มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่าเห็นปลาว่ายไปว่ายมาเยอะอยู่นะครับ โอ้นี่ถือว่าน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ พอๆกับที่เรามาเจอแกตอนแรกเลยครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ในแอ่งมีเห็นปลาว่ายไปว่ายมาในแอ่งที่แกอาบอะครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำอย่างนี้เดี๋ยวอีกหน่อยเราอาจจะมาค้างคืนกับแกสักคืนหนึ่งเนาะ นี่ครับผม เหมือนแกก็เคยจะพยายามกั้นทำฝายแล้วเหมือนกันเนาะเพราะมีเหมือนก้อนหินแกเอาเรียงเรียงไว้คงจะหลายปีแล้วล่ะครับ เนี่ยแกเอาหินมาเรียงเรียงเรียงกั้นไว้เหมือนกันครับแต่ว่าน้ำมันคงจะไม่ค่อยอยู่เนาะแล้วก็คนแก่คนเดียวก็ทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ครับ มีอาสาสมัครเหมือนกันนะครับที่อยากจะมาช่วยแกทำฝายเนาะ ทำฝายกั้นน้ำไว้ แต่ว่าเรา ต้องดูก่อนสถานการณ์ก่อนเพราะว่า เราต้องคุยกับเจ้าหน้าที่อะไรหลายๆอย่างนะครับนะ ดูปลาครับ ดูปลาดูปลา ปลาว่ายไปว่ายมาครับ เห็นไหมไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้คือจุดที่เรามาทำ ที่กรองน้ำไว้ให้แกนะครับผม นี่ครับแกก็ได้ใช้แล้วตอนนี้ครับเพราะว่าน้ำมันมีแล้วเนาะ คุณผู้ชมครับเราเข้ามาแล้วไม่เจอลุงเนาะ แต่ว่าผมก็ต้องรีบไปธุระนะครับคงจะไม่รอครับเดี๋ยวเราจะเอาของเนี่ยวางไว้ให้แกแล้วก็เขียนโน้ตไว้แล้วเราจะออกไปก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องรีบ เพราะนัดกับทีมงานไว้ว่าวันนี้เราจะไปสำรวจป่าต้นน้ำเพื่อหาจุดที่จะทำฝายนะครับแล้วก็คงจะต้องนอนป่าอีกหลายคืนนะครับผม กระเป๋านี่เราก็จะเอาให้แกด้วยนะครับ ผมจะต้องออกไปก่อนแล้วล่ะครับ ครับผมนั่นแหละครับคุณผู้ชม สำหรับทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้นะครับผมคือว่าเราเข้าป่าไปเพื่อเอา ของต่างๆนะครับที่ เอฟ ซี ได้ส่งมาให้นะครับส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งไปให้ลุงผายแล้วก็ลุงดำนิดหน่อยแล้วก็มีหมวกมีอะไรที่พี่ทหารให้มาก็ ผมก็เอาไปให้ลุงดีนะครับเนาะซึ่งแกยังไม่ได้ในรอบที่แล้วนะครับผม ก็ คลิปนี้มาค่อนข้างที่จะรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวเข้าป่าเพื่อไปสำรวจจุดที่เราจะอยากจะไปทำเกี่ยวกับพวกฝายชะลอน้ำอะไรนะครับเราจะเข้าไปนอนในป่าคงจะหลายคืนนะครับผม ก็ช่วงนี้ถ้าคลิปมันอาจจะลงไม่ต่อเนื่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำงานหนักต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้คงจะต้องลาไปแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ